ประกอบพิธีบวงสรวงและทำบุญ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันก่อตั้งโรงพยาบาลพริ้นซ์สุวรรณภูมินะครับ ขอน้อมถวาย คิริสิคารตาเต คือพระสุรีจอ พร้อมกับโปรยสูงๆพร้อมๆกันเลยนะครับ 1 2 3ใช่ ครับ
นะ ตังพุทธังอภิปู
วะโต อะระหะโต
ทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยา
สรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณัง
สัมพุทธัสสะ
ปฏิบัติการบริษัท พริ้นซิเพิล แคปิตอล จำกัด มหาชน และบริษัท พริ้นซิเพิล เฮลท์แคร์ จำกัด ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัท
ขออนุญาตทำหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้นะครับ และขอสวัสดีทักทายนะครับ ทุกท่านที่รับชมผ่านทาง Facebook Live ของ
ท่านคณะผู้บริหารนะครับและคณะกรรมการบริษัท Principal Capital จำกัดมหาชน และบริษัท Principal Healthcare จำกัด พร้อมกับบริษัทในเครือการแพทย์นะครับอย่างมากมายนะครับเรามี ห้อง cath lab นะครับที่เป็น biplane นะครับมาดูแล
พรินซ์เฮลท์ทั้งหมด ที่มาวันนี้ ตรงนี้เจริญก้าวหน้ามีความมั่นคง ไม่ใช่เฉพาะทางเศรษฐกิจนะครับ ความเป็นอยู่อาศัย ความทุกข์สุขของท่านในด้านสุขภาพทั้งกายและ7ระดับ เราอยู่ระดับ7มา 2-3 ปีแล้ว ซึ่งวันนี้ท่านจะไม่ค่อย
เชิญเลยครับ โครงการครบรอบ5 ปีพริ้นซ์สุวรรณภูมินะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับ เชิญอีกท่านหนึ่งครับ ท่านผู้บริหารบ้านใกล้เรือนเคียงครับ คุณมาพร้อมกัน มีอะไรฮะอยากดูด้วยฮะอ๋อกระดูกตอบได้นะฮะ
อันสองรองลงมานี่ก็จะเป็นเรื่องของข้อเข่านะครับ ก็คือตัวเอ็นสะบ้าอักเสบ นะครับ แล้วก็พวก
ได้ครับ ก็โรงพยาบาลพริ้นซ์สุวรรณภูมินะครับ วันนี้เราครบรอบ 5 ปีนะเราก็ถือว่าเรามีการพัฒนาเพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ เราสร้างศูนย์รักษาโรคซับซ้อนได้มากมายทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์โรคหัวใจนะครับ ศูนย์โรคสมองนะครับ ศูนย์โรคเกี่ยวกับกระดูกและข้อในวันนี้เราเปิดตัวในเรื่องของ Prince of Bone นะครับ ศูนย์ รักษาโรคกระดูกและข้ออย่างองค์รวมนะครับ แล้วก็ในทุกๆอย่างเนี่ยเราสามารถดูแลคนไข้จนถึงขั้นตติยภูมินะครับ เราสามารถรับส่งต่อคนไข้จากที่อื่นเข้ามา เราพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง เราดูแลเรื่องของคุณภาพนะครับ เราได้มาตรฐาน JCI นะเป็นระดับสากลนะครับ เราได้มาตรฐาน HIM 7ในเรื่องของการใช้สารสนเทศโรงพยาบาลนะครับระดับที่7นะซึ่งเป็นระดับสูงสุดของโลกเลยนะครับ เราได้รับการรับรองมาตรฐานของ HA นะครับโรงพยาบาล เราได้รับการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับในเรื่องของสิ่งแวดล้อม ในเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อม การดูแลขยะต่างๆนะครับ เราพัฒนาร่วมกับ ท้องถิ่นชุมชนของเรานะครับที่บางแก้วที่บริเวณบางนาตราดในเขตสมุทรปราการเขตกรุงเทพนะครับ เราก็ ดูแลอย่างยั่งยืนนะในเรื่องของการดูแลชุมชนสังคมโดยทั่วไปครับ